สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะ วันนี้จะมาสอน ประโยคสุภาพนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบง่ายๆนะคะ วิธีการใช้แบบง่ายๆ ความจริงมันมีวิธีการพูดประโยคสุภาพเนี่ยเยอะมากนะคะ แต่วันนี้จะสอนแบบเดียวนะคะอ่ะทีนี้มาดู ปกติแล้วทุกคนรู้จัก verbe ตัวนี้นะคะอ่ะดูก่อนนะคะ verbe อะไรเอ่ย verbe pouvoir ใช่ไหมคะ pouvoir verbe pouvoir เนี่ยเอาจริงแปลว่า สามารถถูกไหมคะ แต่ว่าเราสามารถใช้ในกรณีที่พูดถึงการขอร้องอย่างสุภาพก็ได้นะคะ แต่จะขอร้องอย่างสุภาพต่อเมื่อเรากระจายในตอง เขียนตรงไหนดีเขียนตรงนี้นะคะ เมื่อเรากระจายในตอง le conditionnel นะคะ présent ทุกคนดูก่อนนะคะ ใครยังไม่เคยเรียนไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ซี่วงเล็บไว้เนาะก็คือ ขอร้อง อย่าง สุภาพนะคะเอาทวนอีกรอบนะคะ verbe pouvoir แปลว่าสามารถ แต่ถ้าเอามากระจายในตอง le conditionnel présent จะแปลว่าการขอร้องอย่างสุภาพนะคะ ทีนี้เนี่ยถามว่าถ้าใครยังไม่เคยเรียน conditionnel présent อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆ แล้วก็คือจำไปเลยว่า ในแต่ละประธานพูดว่าอะไรแล้วก็ไปใช้ แต่ถ้าใครที่เรียนมาแล้วนะคะ อันนี้จะถือว่าเป็นการทวนไปด้วยกันเบาๆนิดนึงนะคะ ที่จะทวนไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนคนที่เรียนแล้วแล้วก็มาพูดทวนด้วยกันจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะคะอ่ะลองดู ใครยังไม่เคยเรียนก็ฟังได้นะคะอ่ะ ถ้าซี่บอกว่า le conditionnel présent วิธีการกระจายกระจายยังไง ก็คือใช้หัวของ futur นะคะ หัวของ futur อ๋อไม่โฟกัสแป๊บนึงนะคะอ่ะไม่เป็นไรเนาะอ่ะ วิธีการใช้ก็คือเราจะต้องกระจายในตอง futur simple มาก่อนนะคะ เขาเรียกว่าใช้หัว futur simple แล้วก็ใส่หาง imparfait อ่ะซี่เขียนไว้หน่อยก็ได้ วิธีการ นะคะ อันนี้พูดถึงสำหรับคนที่คล่องแล้วนะคะ หัว futur หัว futur simple เหรอใช่ไหมคะ แล้วก็ตามด้วยหาง ของ imparfait นะคะอ่ะกระจายเลยก็คือ je pourrais ใช่ไหมคะ เอาจริงเนี่ยถ้าเราปิดอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ ก็คือ pourrais เป็น futur simple เห็นไหมคะ เอาเงี้ยอันนี้คือ futur simple หัว futur simple ใส่หาง imparfait ก็คือ res คือเขียนต่างกันแต่ออกเสียงเหมือน futur simple ไปเลยนะคะ ต่อไป tu pourrais นะคะ il elle pourrait นะคะ ต่อไป nous pourrions Riez นะคะ vous อุ๊ยขอโทษค่ะขอโทษขอโทษขอโทษ nous pourrions แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง เบลอแล้วอ่ะต่อไป vous pourriez นะคะ แล้วก็ il elle pourrait อ่ะ R I E N T นะคะ ทีนี้ทุกคนดูนิดนึง เห็นไหมคะว่าเป็นหางเขาเรียกว่าหาง imparfait เนาะอ่ะก็คือหัว futur ใส่หาง imparfait ซี่ไฮไลท์หาง imparfait เห็นไหมคะ อ่ะ ทีนี้ ดูนิดนึงนะคะ E O N S E E Z R E N T อ่ะทีนี้ถ้าสังเกตอ่ะซี่ mark ไว้แบบนี้ ถ้าเวลาเราออกเสียงโดยที่เราไม่ดูอะถ้าซี่บอกว่า je pourrais tu pourrais il elle pourrait il elle pourrait ใช่ไหมคะ เสียงอะจะเหมือนเป็น verbe futur simple อย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่เขียนต่างกัน แต่วิธีที่ทำให้รู้ว่าเออมันคือ conditionnel présent นะ เห็นไหมคะ ดูตรง nous กับ vous พอ nous กับ vous อ่ะหัว futur simple ก็จริง แต่ใส่หาง imparfait มันกลายเป็น ions e z นะคะ อันนี้ถ้าใครไม่เคยเรียนฟังอาจจะงง แต่ถ้าใครที่เรียนมาแล้วเนี่ย น่าจะเหมือนว่าเป็นการแบบว่าทวนไปด้วยกันนะคะอ่ะไม่ซีเรียส อันนี้ใครที่ยังไม่ได้เรียนก็คือท่องจำนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปแต่งประโยคได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีให้อ่ะ เดี๋ยวแต่งนะคะ ดูดูด้วยกันก่อนเนาะอ่ะต่อไปเริ่มใหม่นะคะ กระจายพร้อมกัน je pourrais tu pourrais il pourrait elle pourrait nous pourrions vous pourriez il pourrait elle pourrait นะคะ อ่ะซี่จะพยายามทำคลิปไม่ให้มันยาวนะคะ ก็เลยอาจจะไปไวนิดนึงอ่ะทีนี้แต่งประโยคได้เลยนะคะ ไม่ว่าใครจะไม่เคยเรียน conditionnel présent ตอนเนี้ย ใช้ได้เลยแต่งได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้ verbe เยอะอ่ะทีนี้ จะขอร้องยังไง เช่นซี่บอกว่า อ่ะขอร้องเพื่อนขอร้องแฟนก็ได้ เวลาเราคุยกับแฟนเราคงไม่ต้องใช้ประธาน vous ใช่ไหมคะอ่ะ เราก็แค่บอกว่า นะคะ เอาประธาน tu มาก็ได้อ่ะ Pourrais-tu sortir la poubelle นะคะ Pourrais-tu sortir la poubelle ก็คือช่วยเอาถังขยะออกไปทิ้งให้หน่อยนะคะ หรือ สมมุติเราอาจจะขอ ให้เขาช่วยอะไรอะ ล้างจานก็ได้ใช่ไหมคะ ล้างจานอ่ะก็ใช้เป็น pourrais-tu เห็นไหมคะ เราก็แค่ทำการ inversion กับ verbe นะคะ pourrais-tu อะไรเดีย faire la vaisselle ใช่ไหมคะ ล้างจานให้หน่อย หรืออาจจะขอให้ทำอะไรดี ซักผ้าก็ได้ใช่ไหมคะ ก็เขียนเหมือนเดิม อ่ะ เขียนซ้ำก็ได้ Pourrais-tu faire la lessive ใช่ไหมคะ ก็คือทุกคนก็แค่เอา ใช่ไหมคะ เอาสำนวน verbe อะไรมาใส่ก็ได้นะคะ ที่เป็นโครงสร้าง verbe อยากให้ใครทำอะไรให้นะคะ ประเด็นอ่ะใช้อะไรก็ใช้ประธาน tu กับ vous แล้วกันนะคะ ถ้าใช้ vous ก็ดึงมาเลยก็เป็น pourriez-vous ใช่ไหมคะ ก็กลับ verbe อ่ะที่เขียนตรงนี้นิดนึง ก็เขียนไปเลย pour ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไม stun ละอ่ะ pourriez-vous นะคะ อะไรอะอยากให้ทำอะไรก็ตรงนี้ก็เขียนต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกันนะคะ ถามว่าทำไมซี่ยกตัวอย่างแค่ tu กับ vous เวลาเราขอร้องใครอ่ะเราก็ขอร้องด้วยประธาน tu แล้วก็ vous อยู่แล้วนะคะ โอเคอ่ะพยายามจะมาสั้นๆนะคะ คือประเด็นก็คืออย่างวันนี้เนี่ย ถ้าดูแล้วใครที่ไม่รู้จัก conditionnel présent เลย ก็ไม่ต้องซีเรียสก็คือท่องตามซี่พอใช่ไหมคะ ท่องตามเสร็จปุ๊บ ก็แค่เนี้ย ตั้งคำถาม ไม่ใช่ตั้งคำถาม ก็คือขอร้องไปเลยเห็นไหมคะ ก็ใส่ไป ขอนี้ให้หน่อยได้ไหมขอทำนี้ให้หน่อยได้ไหมเนี่ยค่ะ จบ ส่วนใครที่เคยเรียน conditionnel présent มาแล้วแล้วอาจจะลืมๆบ้างก็คือมาทวนด้วยกันว่า หัว futur simple นะหาง imparfait จบนะคะ ความจริงอ่ะใช้ verbe ตัวอื่นก็ได้อีกนะคะ ที่อยู่ในตอง conditionnel présent แต่วันนี้ที่จะมาแค่ verbe เดียวนะคะ ทุกคนจะได้ไม่รู้สึกว่ามันเยอะหรือมันยากจนเกินไปอ่ะโอเคนะคะ มีแค่นี้วันนี้อ่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะคะครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศส ครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสอ่ะทาง Facebook นะคะ โอเค ประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ